อย่าแซ่ก็ไม่มึงอย่าแซ่ไปออกแรงเลย แค่หดมือออกมา ตาให้มันอยู่ที่ตาอย่ามองไปถึงนู้นเลย หูก็ให้มันอยู่ตรงนี้นี่ถ้าอยู่อย่าไปได้ยินที่เขาซุบซิบอ่ะบางทีเพื่อนซุบซิบไปได้ยินดีนะไง นั่นเป็นอย่างนั้นนะ แต่เต่ามันรู้จักระมัดระวังนะเอา มันหดหมดนะ ใครทำอะไรไม่ได้ ใครทำอะไรไม่ได้บ้านอาตมามีคำภาษิตอยู่คำหนึ่งว่าลำบากมันก็เสือกินเต่า ยุ่งมันยากมันก็เสือกินเต่า เพราะอะไรเต่ากระดองมันแข็งนะแล้วมันหดหมดเลยจะกัดยังไงก็กินไม่ได้ เสือกินได้จริงแต่ว่าโอ้ฟันเยินหมดเลย ถ้ามันจะกินเต่าจริงก็บอกยากมันเสือกินเต่า เพราะเต่าอายุยืนเพราะอะไรหนึ่งมันเย็น ใจเย็นอารมณ์เย็นไม่เคยเดือดร้อนเลยแต่มันทำไม่หยุด ไม่มีคำว่ารีบเร่งไม่มีคำว่าไอ้รักเขาเลยนะไอ้เต่าเนี่ยนะ คนนี่ยังมีชั่วโมงเร่งด่วนนะ เต่ามันไม่มีกูไปเองนั่นเต็ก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 เรียกว่าน้ำมันตราเต่าที่มันพวกประเทศ ไอ้ประชดประชันกันมึงแค่รถขับรถเมื่อใจน้ำมันตราเต่าเลยวะ ก็ว่างั้นนะ นั่นน่ะมันไปเรื่อยเต็ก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 มันไปเจ้าเต็กเต็กแต่มันไม่หยุด อุทานะคือทำเรื่อยๆแต่ต่อเนื่อง ไม่หยุดไม่เลิก เมื่อก่อนเคยมีตอนอยู่ นั่งรถผ่านไอ้สะพานพระปิ่นเกล้าบ่อย ฝั่งทนมันจะมีป้ายโฆษณาใหญ่อยู่ โดยใหญ่โต ไม่มีใครล้มเหลวมีแต่คนล้มเลิก มันบอก ไม่มีใครล้มเหลวในโลกนี้มีแต่คนล้มเลิก แต่คนโฆษณาเจ้าของโฆษณานั้นคือจอห์นนี่วอลเกอร์ เหล้า จอห์นนี่วอลเกอร์แต่คติมันดีมากมันไม่มีใครล้มเหลวมีแต่คนล้มเลิก ดูดิ พลาดครั้งที่หนึ่ง เอาแก้ตัวใหม่ พลาดครั้งที่สอง แก้ใหม่ ในที่สุด มันก็ประสบความสำเร็จ พระพุทธเจ้า เริ่มตั้งแต่ออกบวชจนกระทั่งถึงตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ ลองแบบนี้ แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ หยุดตรงแบบนั้น เอามาลองแบบนี้ อันนี้ไม่พูดรายละเอียดนะโยมไปหาเอง หรือถามด็อกเตอร์ ถามดร.จัญญาก็ได้ ว่าท่านบำเพ็ญเพียรยังไง
ตัวเรื่อง
แล้วในที่สุดสุดท้ายเลยครั้งสุดท้ายที่ทำทุกขกิริยาคืออดอาหาร การอดอาหารถือว่าเป็นการกระทำที่ ยอดสุดในการประพฤติตนเพื่อ ในคติของฮินดูนี่ก็ถือว่าเพื่อบรรลุโมกขะเพื่อถึงนี่อะไรก็ไม่รู้นะ
ไม่
แต่พอเจ้าชายสิทธัตถะทำไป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 
มันเป็นไปว่านหรือไปงุกไปแล้วทำได้
มันไม่ใช่ทางแล้ว
ไม่ได้นั่นไม่ได้ไม่แต่ว่า
ถ้าแบบนี้ก็ตายเปล่าแน่ เลยหยุดในที่นี้คือหยุดเลิก หยุ
ใน
ดเลิกกินอาหาร กลายมากินอาหารเหมือนเดิม ไม่ฟาดแล้วฟาดแปลว่าอดอาหาร
จะมีเรื่องไปไหนเนี่ย
ไม่อดอาหารแล้ว กลับมารับประทานอาหารเหมือนเดิม ปัญจวัคคีย์ที่เห็นว่าเจ้าชายสิทธัตถะเริ่มมากินอาหารแล้ว ท้อใจทีนี้ ตัวเองไม่ได้ทำอะไร ปัญจวัคคีย์นี่ก็เชียร์เพื่อนอย่างเดียวถ้าเป็นเด็กปัจจุบันต้องเคี่ยนนะ
อยู่ตรงบัวบาน
ไม่ทำอะไรมัวแต่เอาใจเชียร์เจ้าชายอย่างเดียว รอว่าเผื่อเจ้าชายได้บรรลุธรรมแล้วจะสอนตัวเองว่าตัวเองอยากรู้เหมือนกันนะแต่ไม่ลองทำ มันน่าตีนะ นั่นถ้าเป็นเด็กปัจจุบันบอกน่าตีนี่ ไม่ได้ลองทำ
น้องนะอยู่บนเรือบ้านเดียวอะไร
เจ้าชายก็เสร็จแล้วพอเจ้าชายเลิก
ได้วะ
มารับประทานอาหารพวกนี้เห็นว่าโอ้หมดท่าแล้ว เจ้าชายเลิกทำทุกขกิริยาคงหมดหนทางที่จะได้ตรัสรู้ธรรม พวกเราก็ ไม่มีโอกาสในการที่จะได้รู้ธรรมะเพิ่มรู้ธรรมะจากท่านแล้ว เลย
ดอก
ถอยจาก
ดอก
นั่นไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ออกจากนี่ไปอยู่ชุมพรเลย ไปปัดทิวก็ได้ไกลหน่อยชายแดน ไปอยู่ปัดทิวเลยชายแดนประจวบเลย491เลยชายแดนพม่าไปเลยนั่นไปเลยไปเลยช่วยด้วยช่วยด้วยนั่นร่วมด้วยช่วยกันเขาเรียกเลย ช่วยกันทำมาหากินหน่อยให้มันชัดเจนเลย <laughs> ไป491เลยเมื่อวานซื้อนี่มีเด็ก นี่สามเณรนี่ไปอย่างนี้เนี่ยไปจากวัดนอกเนี่ยวัดราชบูรณะเราเนี่ยเพื่อก็เปลี่ยนเมื่อไหร่ไม่รู้นะเมื่อก่อนมันชื่ออะไรบูรณารามไม่ใช่เหรอ ว่าอะไรตอนนี้อาตมาอยู่เนี่ยก็เพิ่งมาเปลี่ยนตอนเป็นพระรามหลวงแล้วมั้ง ราชบูรณเมื่อก่อนว่าราชบูรณารามรู้สึกจะจำไม่ผิด
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นั่น
อยู่ทางโน้นอาจารย์อยู่ทางโน้น วัดอยู่ทางโน้น
ทางโน้นใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้อาตมาถนัดแบบเนี้ย ขนาดก็ชี้ขึ้นไป ขอให้ได้เคลื่อนไหวหน่อยแล้วกัน เพราะนั้น เณรไปจากเนิน491นั่นแหละ เมื่อวานเนี่ยที่เจอที่วัดทันทอง คือเณรที่อาตมาเป็นอุปัชฌาย์นี่ มาเรียนอยู่ที่วัดอยู่นี่ใช่ไหมวัดนอก
ครับครับ
อ่ะอยู่ทางนี้อยู่เนี่ยที่วัดราชบูรณะนี่3
มัน
รูป แล้วได้ ก็เห็นว่าสึกไปแล้วเมื่อวานถามว่าเอาแล้วไหนอีกรูปอ่ะสึกไปแล้วว่างั้น สึกแล้วไม่รู้อยู่ไหนทีนี้ ไม่รู้เหมือนกัน เพราะรู้สึกว่าโรงเรียนที่นี่เขารับเฉพาะ นั่นนี่เฉพาะ พระเณรปริยัติสามัญนี่ ทีนี้พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บ ก็ถามแกนี่มาจากไหนจากไหนก็บอกผมอยู่เนิน491ก็เสียงพูดไกลๆไปฟังนั่นนะมามุอะไรระนองอะไรไปทางโน้นเลยนะพอผมอยู่เนิน491ว่างั้นอ๋อว่าทำไมสำเนียงไปอย่างนั้น นั่น เมื่อวานได้เจอกัน นี่ ปัญจวัคคีย์พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บ ถอยออกมาไปอยู่ไปสิปัตนะพระคือไทยวัน แต่เจ้าชายสิทธัตถะ แค่ หยุด วิธีการแบบนั้นนะไม่ได้เลิกนะ ไม่ได้เลิกที่จะให้ไปสู่จุดหมายของการดับทุกข์ ท่านก็มามองวิธีการต่างๆว่าไอ้แบบนี้ก็ทำแล้วแบบนี้ก็ทำแล้ว มันยังไม่ประสบความสำเร็จตามที่ว่า ก็เลยมาหามาวิธีใหม่ ก็เลยมาในส่วนของการบำเพ็ญเพียรทางใจที่ว่า แล้วในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่บอกว่าทางสองทางที่ไม่ควรดำเนินไม่ควรปฏิบัติหนึ่งหย่อนเกินไปสองตึงเกินไปเนี่ย มันไม่ได้ให้คุณเลยไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรเลย แต่ทางสายกลางนี่เป็นทางที่ว่าให้ประโยชน์สำหรับเรา ซึ่งนั่นเป็นเรื่องของธรรมจักร นี่ก็เหมือนกันนะ ถ้าเจ้าชายสิทธัตถะล้มเลิกเราก็คงไม่ได้รับรู้ธรรมะเหมือนปัจจุบัน แต่ด้วยความที่ว่า ท่านไม่ล้มเลิก แม้จะยากแค่ไหนก็ตาม ความล้มเหลวมันจึงไม่ปรากฏ แต่คนที่ล้มเหลวนี่เพราะว่าเลิกเสียก่อนเนี่ยมันจริงมันไม่ได้ล้มเหลวอะไรแต่เราไปยกให้เรื่องของ สงสัยมันว่าจะหมดเวลา มันว่าจะหมดเวลามันเลยมาตอมตาแมงมด มีแว่นมันกันไว้ น่า นะคือล้มเลิกไม่มีล้มเลิก แล้วก็ความล้มเหลวมันจึงไม่มี สิ่งที่จะทำให้คนเราไม่ล้มเลิกก็คือความหมั่นทำไปเรื่อยไปเรื่อย ในที่สุดก็ได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณนั่นคือตัวอย่างที่เรียกว่าไม่ล้มเลิก จึงไม่พบความล้มเหลว แล้วในขณะเดียวกัน การที่จะ ทำอะไรให้ประสบความสำเร็จได้ต้องไม่หย่อนเกินไป แล้วก็ไม่ตึงเกินไป ก็คือต้อง พอดีพอดี เหมือนกับการใส่เสื้อ ถ้าเราเสื้อเล็กเกินไปมันก็คับ ใหญ่เกินไปมันก็หลวม มันก็ต้องพอดีกับตัวอย่างอาตมาโยมถวายจีวร200เนี่ยรับไว้ แล้วก็ให้คืน รับเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ให้พรให้เสร็จบอกโยมไปถวายองค์อื่นต่อ เอาจะถวายท่านนี่ รับแล้ว เอาแล้วทำไมท่านให้ไปถวายองค์อื่นต่ออาตมาตัวเตี้ยขนาดนี้ โยมมาถวายจีวรลึกตั้ง200อย่างเงี้ย ไม่ต้องจ้างคนกวาดถนนหรอกเรากวาดให้ตลอดเวลาเดินไปไหนเลย
ให้มาขึ้น
เอาเลยบอกโยมไปถวายองค์สูงๆก่อนแล้วกันนี่มันเหมาะกับคนสูง อาตมายืดไม่ทันแล้วตอนเนี้ย ยืดไม่ทันจีวรแล้ว แกก็เข้าใจ ตกลงท่านใช้จีวรลึกขนาดไหนบอกอย่างสูงสุดก็190เวลายื่นแบบนี้นะลงมาเนี่ย มันมีความยาวความกว้าง ความลึกกับความลึกกับความยาวพูดง่ายๆนะ เวลายืดแบบนี้ แล้วหย่อนลงมาเนี่ยก็ประมาณ190สูงสุดแต่180ก็ใช้ได้190ก็ได้ ถ้าถึง200แล้วโอ้ไม่ไหว เลยคืน โยมก็ว่า ตอนแรกก็ไม่ค่อยสบายใจเพราะว่ารับแล้วไม่เหมือนกับเราไม่เต็มใจความจริงโอ้โหผ้าดีมากเลยผ้ามิชลินซะด้วยนะแต่มันซื้อไม่ถามคนใช้ เหมือนกับโยมถวายอาหารนี่ ตอนนี้อาตมาต้องแข็งใจให้โยมโกรธนะ เพราะอาหารที่โยมถวายเอามาเนี่ยจัดมาถวายพระอันนี้แม่ชอบแม่ที่ตายแล้วด้วยนะ อันนี้ยายชอบ อันนี้ปู่ชอบอันนี้พ่อชอบ คนอื่นชอบทั้งนั้น ไม่เคยถามเลยว่าพระฉันอะไรได้หรือเปล่านะ โยมก็บังคับเลยนะ นี่ถ้าตามใจนี่ตาย เดี๋ยวนี้เลยไม่ตามใจใครแล้ว ตามที่หมอบอก ลดพวกนี้งดพวกนี้งดพวกนี้เอาใครโกรธก็โกรธไปเอาชีวิตไว้ก่อนเพื่อจะได้ทำอายุทำประโยชน์ศาสนายาวๆไม่งั้น ไม่ไหว เพราะสิ่งที่ยายชอบแม่ชอบปู่ชอบบรรพบุรุษชอบทั้งมันทั้งหวานทั้งอะไรอะไรก็ไม่รู้ กินเข้าไปได้ยังไง แต่เมื่อก่อนคนก็ออกกำลังไง ออกกำลังกายต้องแบกต้องขุดต้องอะไรต่างๆมันมีเครื่องทุ่นแรงที่ไหนแล้วเมื่อก่อนเนี่ยคนทั้งนั้น ใช้แรงทั้งนั้น มันพลังงานที่กินเข้าไปมันก็ใช้หมดอ่ะ มันเป็นอย่างนั้น อันคำว่าโภชเนมัตตัญญูตาเนี่ยใช้ได้ตลอดกาลเหมือนกันนะรู้จักประมาณในการบริโภคเนี่ย ไม่ใช่ไม่ให้กินนะ กินได้ทุกอย่างแต่อย่าให้มันเกิน ตามที่ร่างกายต้องการ ตามที่ร่างกายต้องใช้ เพราะถ้าเกินปุ๊บนี่เอาไขมันก็เกินน้ำตาลก็เกินไอ้อะไรต่ออะไรเกินมันก็ลำบาก นายโยม เอานี่เรื่องความมันอย่างเดียวยังไม่ได้ไปไหนเลยตาย จบจบจบมันทำเรื่อยๆนะไม่หยุด แต่ก็ไม่ต้องรีบแต่ไม่หยุดทำตามกำลัง อุทานะคือความหมั่น อย่าลืมว่า ทำอะไรบ้างที่วันเดียวมันเสร็จปลูกต้นไม้นี่กว่ามันจะแตกดอกแตกยอดต่างๆนานานะ มันมีภาษิตโลกกรุงโรมไม่ได้สร้างเพียงวันเดียวอาตมาบอกทำไมเอามาไกลจัง ทำอะไรบ้างวันเดียวมันเสร็จนี่ไอ้นี่ก็กี่วันเนี่ยกว่าจะเสร็จ ไม่ต้องไปถึงกรุงโรมหรอกกรุงโรมไม่รู้อยู่ไหนนู่น ประเทศอิตาลีใช่ไหมเราไปกรุงโรม แล้วถามว่าแล้วย่ายายแกเคยไปไหมอ่ะ ไปพูดทำไมพูดในสิ่งที่เขาไม่ไปเลยเอาที่เดี๋ยวนี้ปลูกต้นไม้กว่ามันจะโต ทำให้นี่กว่าจะเสร็จ ไม่ใช่วันสองวัน ทุกอย่างไม่ได้ทำวันเดียวทำอะไรต่างๆก็แล้วแต่ใช้เวลาทั้งนั้น การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันไม่ใช่พอนั่งหลับตาปุ๊บบรรลุอรหันต์ทันทีไอ้พวกนี้มันไอ้ พอนั่งปุ๊บแล้วซาโตรีเลยอย่างนั้นมันหนังญี่ปุ่นเนี่ย แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่เจ้าชายสิทธัตถะตั้งกี่ปีอะโยม6 ปีหนึ่งกว่าจะได้บรรลุธรรม เป็นอย่างนั้น นั่นเพราะอุทานะคือความหมั่นทำเรื่อยๆเต่าชนะกระต่ายได้เพราะเต่าเดินอย่างต่อเนื่อง แต่กระต่ายกระโดดกระโดดแล้วหยุด หยุดนอน เพราะอะไรเพราะประเด็นที่สองกระต่ายประมาท ว่าตัวเองขายาวกระโดดได้ไกล เต่าขาสั้นไม่ ไอ้ยังไงกูก็ชนะอยู่แล้วมันไม่มีทางชนะเราหรอก นั่นอัปปมาทะคือความไม่ประมาทเป็นประเด็นที่สอง หนึ่งไม่ประมาทในชีวิต ไม่ประมาทในชีวิต บางคนบอกว่าอายุเฉลี่ยนั่นเท่านั้น อายุเฉลี่ยนั่นมันตัวเลขที่เขาประมาณการ70กว่าอะไรเท่าไหร่เนี่ย แต่ถามว่าในความเป็นจริงเนี่ยถามว่ามันได้ตามอายุเฉลี่ยทุกคนหรือเปล่าล่ะน้อยกว่านั้นก็เยอะใช่ไหม20กว่าก็ตาย20 30กว่าก็ตาย บางทีตายตั้งแต่ อยู่ในครรภ์นู่นนะ แต่นี่การหมอมันเจริญนะ มันเจริญชนิดที่ว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ามันจะเป็นแบบไหนชนิดที่คนตั้งครรภ์แล้วนี่นะ แล้วหมอตรวจเจอว่าอย่างนี้อย่างเนี้ยก็บอกว่าต้องหยุดการตั้งครรภ์แต่นี่ก็มีศัพท์ใหม่นะโยม ความจริงก็คือทำแท้งนี่แหละ ใช้ศัพท์แม่โก้เลย จริงทำแท้งนี่ แต่ก็หยุดการตั้งครรภ์ยุติการตั้งครรภ์ ให้ยุติการตั้งครรภ์ความก้าวหน้าของการแพทย์ เขาตรวจเจอว่าไอ้ตรงนั้นไม่สมบูรณ์ตรงนี้ไม่สมบูรณ์ ใช่ไหมเขาก็ให้ยุติการตั้งครรภ์เลย มันเป็นอย่างนั้นนะ อัปปมาทะคือความไม่ประมาทไม่ประมาทว่าชีวิตเราอีกไกลอีกนาน ไม่ต้องรีบทำความดีไม่ต้องรีบสร้าง สั่งสมอะไรทั้งสิ้น ใครรู้ไหม ว่าวันไหนพรุ่งนี้เราจะอยู่ถึงหรือเปล่ามะรืนนี้เราจะอยู่ถึงหรือเปล่าเนี่ย พวกเรียนได้ไอ้พวกที่เรียนในมหาวิทยาลัยเรียนที่ไหนได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งอันดับไหนมันบอกได้ไหม ว่าตัวเองจะอยู่ถึงวันไหนนี่ ก็ไม่มีใครบอกได้นี่ พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนอย่างเดียวว่าอย่าประมาทในการมีชีวิต วันนี้คือวันที่ดีที่สุดวันนี้คือวันที่สำคัญที่สุดที่มีค่าที่สุดสำหรับเรา เมื่อวานก็ไม่ได้เรื่องแล้วมันผ่านแล้ว พรุ่งนี้ก็ยิ่งเป็นลมเป็นแรงเป็นอะไรก็ไม่รู้วาดวิมานในอากาศ เพราะอะไรมันยังไม่ถึงพรุ่งนี้เลย เกิดคืนนี้ไม่หายใจได้ล่ะ ไม่แน่นะ อาตมากลับไปแล้วโยมอาจจะได้ยินโอ้วัดเจดีย์หลวงมรณภาพเลย <laughs> อย่าลืมไปงานศพด้วยนะถ้าเกิดตายจริงอะ นั่นน่ะชีวิตเป็นของเราตอนนี้เท่านั้นเองอยู่ มัน ใครก็ตามที่ใช้เวลา ปัจจุบันนี้ให้เป็นประโยชน์ปัจจุบันนะหิเตนะวานะที่บทสวดมนต์ มีสวดว่าไม่รู้ที่นี่ อดีตังนานวาคะเมยะนัปปเตกังเขอนาคตังเนี่ย อดีตที่ผ่านมาก็ไม่ต้องไปห่วงหาอาวรณ์อะไรอะไรมันแล้วอนาคตที่ยังไม่มาถึงก็ไม่ต้องไปวาดวิมานอะไรมัน ปัจจุบันที่มีอยู่ปัจจุบันนะหิเตนะวาใช้ปัจจุบันที่มีให้เป็นประโยชน์ อาตมาเดินทางมานี่แล้วเดี๋ยวก็เดินทางกลับ เพราะว่าหลวงน้าไม่ได้จัดที่นอนไว้ให้ <laughs> ถามว่าบางคนถามว่าเอาแล้วไปพูดนานเท่าไหร่บอกไม่สนใจหรอกไปพูดได้นานไม่นานเนี่ยแต่อย่างน้อยที่สุดไปถึงเราได้พูดเอาปัจจุบันเนี่ย คนมากคนน้อยไม่เป็นไร บอกหลวงน้าแล้วบอกหลวงน้าไม่ต้องกังวลว่าคนมากคนน้อย ผมก็ลูกศิษย์หลวงพ่อปัญญา หลวงพ่อปัญญาบอกว่า ท่านเทศครั้งแรกคนสองคน ท่านก็บอกตัวเองว่าแล้วเราลูกศิษย์ขั้นปลายแถวจะไปกลัวอะไรพระพุทธเจ้าเทศครั้งแรกคนฟังแค่5 คน ก็ ปัญจวัคคีย์พระพุทธเจ้าเทศครั้งแรก ปัญจวัคคีย์ฟังอยู่5 คนเอง งั้นเราลูกศิษย์ขั้นปลายแถว2 คนก็พอแล้วท่านก็ว่างั้นเอง มันมีอยู่กันหนึ่งนะ มีอยู่กันหลวงพ่อเทศ เพราะฉะนั้นก็ไม่ตั้งไงคนมากคนน้อยไม่เพียงแต่ว่าเวลาฟังเนี่ยเขาสนใจไหม และหนึ่ง ต่างคนต่างได้ทำหน้าที่กัน อาตมาก็ได้ทำหน้าที่พระก็ได้ทำหน้าที่ในการเผยแผ่ธรรมะโยมก็ได้ทำหน้าที่ในการสดับสับฟังพระธรรม ศึกษาธรรม แม้ว่าสิ่งที่พูดไปเนี่ยโยมอาจจะเคยได้ยินแล้วเคยได้ฟังแล้วก็ไม่เป็นไรฟังแล้วฟังซ้ำถือว่าได้ประโยชน์ ได้ซ้ำได้ย้ำ เข้าใจในสิ่งที่ยังไม่เข้าใจได้ทำความเข้าใจให้มันแจ่มแจ้งมากขึ้นเรียกว่าได้ทบทวนของเก่าได้เรียนรู้ของใหม่ ได้ทำใจให้มันปลอดโปร่งแจ่มใสอย่างน้อยที่สุดในขณะนี้ โยมใจสงบแน่เพราะไม่เห็นมีใครหลับสักคน แล้วก็ไม่มีใครกระวนกระวายว่าเมื่อไหร่จะจบสักทีโอ้แต่นี่มันน่าจะจบได้แล้วนี่ <laughs> มัน 9:45แล้วอ่ะ เอาละเอาเดี๋ยว 10 โมงใช่ไหมตกลง นะ 10 โมงเลิก 10 โมงเลิก นะ นั่นคือ ได้ทำหน้าที่ปัจจุบันนะหีเตนะว่าดูว่าปัจจุบันเนี่ยเราได้ทำอะไร อย่าบอกเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำแต่วันนี้ตอนช่วงนี้ว่างเปล่ามันไม่ใช่นะ บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำแต่ตอนนี้ไอ้ที่ว่างอยู่เนี่ยเช็ดกระจกได้สัก1 บาน2 บานก็น่าจะดีกว่านะ เอาเวลาทุกขณะให้มันเป็นประโยชน์เนี่ย เพราะอะไรเพราะเราไม่รู้ว่าจะอยู่ถึง6 โมงเย็นหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่นะทำเป็นเล่นไปเรื่องชีวิตหายใจเข้าแล้วหายใจออกไม่ทันก็จบ หายใจออกแล้วดึงกลับไม่ทันก็จบเหมือนกันนะ ทำเป็นเล่นไป มันคำว่าสันตติความสืบต่อของการหายใจเข้าหายใจออกอัตสาสาปัสสาสานี้นะจะต้องไปด้วยกันตลอดเวลาต้องสมดุลกัน ต้องทันกัน ถ้าขาดตอนเมื่อไหร่จบ ชีวิตจบ นั้น ดูถึงปัจจุบันไม่ต้องนึกว่าอนาคตเป็นยังไงมะรืนนี้จะไปเมื่อวานนี้เป็นอะไร ไปแล้วจะได้อะไรบ้างไม่รู้ แต่อย่างน้อยที่สุดวันนี้ได้มาทำหน้าที่ถึงที่นี่ โยมก็ได้มาร่วมกิจกรรมวันอาทิตย์ บอกตัวเองได้เลยแล้วก็ไปถึง มองดูกระจกแล้วเราไม่นั่นเปล่านะสร้างวัดสร้างวากันมาก็ไปช่วยไปอยู่ไปดูกัน อย่าให้ พระท่านนั่งสวดมนต์อยู่คนเดียว อยู่แต่กับพระพุทธรูปก็เหงาเหมือนกันนะแกไม่พูดด้วยสักทีพระพุทธรูปนี่ <laughs> แต่ก็ดีเหมือนกันนะอยู่เหมือนพระพุทธรูป แต่นั่นหมายถึงว่าต้องเป็นพระพุทธรูปนะ ถ้าพระพุทธรูปอยู่เหมือนพระสงฆ์ก็ยุ่งอีกเหมือนกัน <laughs> พระสงฆ์อยู่เหมือนพระพุทธรูปก็ไม่ได้ มันต้องอยู่ตามสถานะ เคลื่อนไหวบ้างอะไรบ้างแต่มันอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าสมณะสารูปสมณะโวหารพูดก็พูดสมณะโวหารให้มันพอเหมาะพอดีกับไอ้ความเป็น กระทำแสดงออกเรียกว่าสมณะสารูปก็ให้มันพอดี กับไอ้กับงานกับการกับกาลเทศะ ทุกอย่างถ้ามันมีคำว่าพอดีพอดีก็คือทางสายกลาง พอดีพอดีก็คือทางสายกลางมันก็จะไม่อึดอัด ไม่ขัดเคืองไม่อะไรทั้งสิ้นเลย อ้าว ความไม่ประมาทหนึ่งไม่ประมาทในความมีชีวิตว่าเอ้ยเรายังยืนยาวตอนนี้ยังอายุแค่นี้ตอนนี้อย่าไปคิดแบบนั้น มีโอกาสเมื่อไรมีช่องทางในการที่จะสั่งสมคุณงามความดีสั่งสมบุญในขณะไหนด้วยวิธีใดก็ตามโดยเฉพาะการสั่งสมบุญนะ ทานามัยศีลมัยภาวนามัยวิยาวัจจมัยอปจายนามัยไอ้ปฏิทานะมัยทะไอ้ธรรมเทศนามัย ธรรมัสวนามัยปฏิทานามัยปัตตานุโมทนามัย แล้วก็ทิฏฐุชุกรรมนี่วิธีการในการสั่งสมความดีในการสั่งสมบุญ มีตั้ง10 วิธี นี่ที่ยกมา5นี่โยมคูณ2ไปด้วยนะ เดี๋ยวบอก10ทำไมยกมา5หรืออาตมาจะยกข้างนี้ด้วยมันไม่มีมือถือไม่เลย <laughs> มันก็มีแค่นี้ก็เอาแค่นี้แล้วก็คูณสองเอาเองก็แล้วกัน เป็นอย่างนั้น คือได้เรื่องไม่เรื่องอย่าโยมหลับนี่ คือนโยบายอาตมาคือพูดได้เรื่องไม่ได้เรื่องขออย่าให้โยมหลับ เพราะถ้าโยมหลับอาตมาจะหลับตามด้วย เพราะมันรู้สึกเสียเปรียบขึ้นมาทันทีนะเรานั่งพูดกับตายโยม อย่างนี้มันก็ไม่ยุติธรรมเลย มันเป็นอย่างนั้น นั่นนะ นี่คือ การรักษาการความไม่ประมาท ปัจจุบันเนี่ยทำปัจจุบันไม่ประมาทในชีวิตไม่ประมาทในความในวัย โอ้ยยังเป็นหนุ่มอยู่ยังเป็นสาวอยู่ยังไม่ต้องรีบทำโน่นทำนี่เอ้าก็คนหนุ่มคนสาวตายก็เยอะแยะ บางโดยเฉพาะเรื่องกับพ่อกับแม่ เอาที่ใกล้ตัวที่สุดก่อน คนหนุ่มคนสาวบางทีตอนที่ตัวเองยังหนุ่มยังสาวไม่สนใจที่จะเอาใจใส่พ่อแม่ดูแลพ่อแม่ ด้วยข้ออ้างว่าหนึ่งไม่มีเวลาบ้างสองยังไม่มีกำลังบ้างยังไม่พร้อมบ้างไม่รู้มันคืออะไรความพร้อม ถามว่าในความเป็นจริงใครมันให้คำจำกัดความของว่าความพร้อมได้บ้าง ที่มันพอที่จะสมบูรณ์ได้ทุกคนว่าทุกคนรับได้มันไม่มีถ้าพูดกันแล้วนะ มันอยู่ที่ว่ามีเท่านี้ให้เท่านี้ และถามว่าดูแลพ่อแม่นี่จะต้องอะไรนักหนาล่ะถ้าว่ากัน จัดข้าวจัดแกงเช้ามาหุงข้าวหุงน้ำหุงท่าไว้ให้ท่าน ก็ถือว่าเป็นการดูแลแล้ว เป็นการเคารพเป็นการปฏิบัติดีต่อพ่อแม่แล้ว และเป็นหน้าที่ของคนหนุ่มคนสาวที่จะต้องทำนะ ท่านเลี้ยงมาเลี้ยงท่านตอบช่วยทำกิจการงานของท่านอันนี้ก็แล้วแต่ว่ากันไป แต่สรุปก็คือ อย่านึกว่า วัยเด็กไม่ตาย อย่านึกว่าวัยหนุ่มไม่ตายอย่าคิดว่าวัยกลางคนไม่ตายมันตายเยอะ นี่ผ่านมาเมื่อกี้ดูตัวเลข บางคนอ่อนกว่าอาตมาก็มีที่เขาว่าป้ายงานศพ ตอนนี้อายุ70ยังไม่เห็นนะ ร่วมรุ่นยังร่วมสมัยยังไม่มีใครตายเลยเจ้าที่เห็นผ่านมาส่วนมากมีมากกว่ากับน้อยกว่า <laughs> ก็เข้าข้างตัวเองไว้ก่อนว่า รุ่นเรายังไม่มีใครตาย <laughs> อันนั้น เพราะมันไม่ ได้บอกว่าต้อง คนวันนั้นตายเวลาเท่านั้นคนมันไม่เกี่ยว พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าอย่าประมาทในวัย นะอย่าประมาทในความเป็นวัยยังหนุ่มยังสาวอะไรพวกนั้นแล้วไม่ประมาทในความไม่มีโรค อันนี้ก็อย่างหนึ่งที่บางทีก็ว่าโอ้ยมีสุขภาพดีแข็งแรงไม่มีโรค เอาคนไม่มีโรคเดี๋ยวนี้มันปัจจุบันทันด่วนก็มาถึงเรียกว่าสโตรกอ่ะ ก็ อยู่ๆตายเฉยเลยอ่ะแล้วตายไม่บอกใครล่วงหน้าไม่โทรศัพท์แจ้งข่าวกันด้วยเลย สโตรกปุ๊บเรียบร้อย หัวใจไปอะไรก็ได้ไม่รู้แต่อยู่ๆมันตายอะพวกนั้นนะ ปัจจุบันทันด่วน เอาอะไรไม่ทัน นะ ตายเลย เมื่อก่อนก็เรียกหัวใจวายมั่งโน่นมั่งนี่เดี๋ยวนี้ไม่รู้อะไรเขาเรียกสโตรก อะไรก็ไม่รู้ S T S T R O K E มันรู้สึกว่า มันเป็นนะ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยผู้รู้ด้วยนะอาตมาก็อ่านผ่านๆไปนะ ไม่ใช่ภาษาเรานะ ภาษาเราก็คือมรณะเนี่ยยังไงก็มรณะ ยังไงก็ตาย สรุปมันไม่ได้เกี่ยวว่ามีโรคไม่มีโรคนะไม่มีโรคก็ตาย นะมันเป็นอย่างนั้น สุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงก็ตาย ตอนเรียนปริญญาเอกคณบดี อายุ40กว่า ไปตีแบดมินตันไปตีแบดอยู่ไม่ใช่ตีแบดตีเทนนิสไปตายขอบไอ้ขอบไอ้ริมขอบเทนนิส ตีไปตีมาหัวใจวาย ตายแก๊กๆเลย ไม่มีโอกาสแก้ตัวเลยไม่มีโอกาสสั่งความเลยไอ้หนังสือที่ยังไม่ได้เซ็นก็ค้างอยู่นั่นเลย นั่นคือยังแข็งแรงทุกอย่างไปออกกำลังกายเนี่ย ไปตีเทนนิส เอาตายแล้ว เมื่อวานยังคุยกันอยู่วันนี้ตายก็ใช่เมื่อวานเห็นกันอยู่เมื่อเช้าสายตายไหมสายอยู่สุขสบายบ่ายมวย บ่ายยังรื่นเริงกายเย็นดับชีพนาเย็นอยู่หยอกลูกด้วยคำมวยอาสันนั่นเรื่องตาย ไม่ได้เกี่ยวกับเวลาไม่ได้เกี่ยวกับอายุไม่ได้เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้นนี่รุ่นเดียวกับอาตมาที่บวชพร้อมกันเนี่ยตอนนี้เหลือสาม เหลืออาตมาเหลือที่คลองวังหนึ่งและเหลือที่นั่นที่ไปวัดอยู่ทุกวันนี่เกือบทุกวันพระนี่หนึ่ง นอกนั้นตายหมดแล้ว ที่บวชพร้อมกัน บางคนตายเพราะถูกยิงเขายิงผิดตัวว่างั้น เอาแล้วทำไมมันตายยิงผิดตัว โอ้ยท่านก็ไม่เข้าใจว่าเอาแล้วยิงผิดแล้วมันเข้าใจมันจะให้เข้าใจยิงผิดตัวทำไมมันตายไม่เขาจะยิงคนอื่นแต่ไปโดนมันอ๋ออย่างนั้นมันก็ไม่ผิดหรอก ก็ตรงตัวเลย คนมันถึงวันตายนะเขาจ้องจะยิงคนนู้นตอนที่เริ่มพิธีกรรมไอ้นู่นนั่งอยู่เฉย มือปืนมันก็รอส่องอยู่ข้างมัน แต่พอรับศีลจบไอ้นี่ลุกขึ้นไป ไอ้คนที่มันจ้องอยู่มันก็ไม่ได้ดูตลอดเวลาไหมล่ะ มันดูทางท้ายทอยเลยดูแต่หลังนี่ เสร็จแล้วก็เอ้า พอ ไอ้โน่นไปไอ้นี่เห็นที่ว่างมันคนวัดคนว่าถ้าพูดถึงนะ มันคนดีมากเลยถ้าพูดถึงใครๆก็บอกมึงไม่น่าจะถูกยิงตายเลย แต่กรรมของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไหมล่ะบางทีไม่รู้ทำกรรมอะไรมานะ อ้าวพอโน่นเก้าอี้ว่างปุ๊บเห็นว่างมันมานั่งแทนที่ พอพระสวดจบยังไม่ทันให้พรนั้นทางโน้นก็กดปั้งเดียวเรียบร้อย ตาย และอีกคนหนึ่งไอ้ขี่รถ